วันนี้พามาอัปเดตสต็อกรถหั่นราคาลงนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ มีให้เลือกทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์รถครอบครัว รถกระบะนะคะ ใครที่กำลังมองหานะรถไว้ใช้งานนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้นนะกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันบอกเลยมาพร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์มีไฮไลท์เด็ดๆหลายคันสนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องรถเก๋งมือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่นะคะ โซนนี้เป็นโซน A ของเรานะคะ โซนด้านหน้าหั่นราคาลงกันเลยนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ คลิปนี้มีทุก segment เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูนะคะ รวมรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัว 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งมีให้ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้น รับประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลยนะคะ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งาน ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ การันตีตัวรถนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กลับสีก็ไม้เรียบชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญได้แคมเปญพิเศษนะ ทางร้านนะคะมีสวิตให้นะคะหลังการขายนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็บริการรถสไลด์ฉุกเฉินให้ 1 ปี 24 ชั่วโมงกันไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพามาดูไฮไลท์คันเด็ดๆเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองปีใหม่ไม่น้อย ราคาถูกๆ ราคาเบาๆไว้ใช้งานบอกเลยว่าอย่าพลาดชมในคลิปนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดสต็อกกันที่คันแรกก่อนเลยสำหรับคันนี้นะใครเป็นสาวกแบรนด์อิซูซุนะคะ พ่อน้อง All New ตัวนี้ได้ตัวเตี้ยจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูเลย ไฟหน้าตัวนี้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นตัว Isuzu นะคะ D-Max 1.9 ตัว S คันนี้รถปี 2019 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 68,000 กิโลเมตร ราคา 399,000 บาทนะคะ คันนี้จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 399 เท่านั้นนะคะ ราคาว้าวมากๆ เป็นตัวเตี้ย 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวเตี้ย 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น 68,000 กิโลเมตร body ด้านในของเขาเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ใครอยากได้ 4 ประตูนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้ว ตัวเครื่องยนต์ของ Isuzu เขานะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้ว ใส่กระบะ liner มาให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กระบะ liner มาให้เรียบร้อยจัดทรงลงล้อมาให้แล้วคันนี้นะ หั่นราคาลงมานะคะ หั่นราคาลงมาเลยนะคะ ปกติแล้วขายอยู่ 400,000 กลางนะคะ ตอนนี้นะ ปรับลดราคา 399 เท่านั้น ลูกค้าประวัติเครดิตดี จัดได้ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะ สนใจติดต่อโทรหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ พนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะพ่อค้าแม่ขายออกรถได้หมดเลยนะคะมา ต่อกันที่คันถัดมานะคะ ใครอยากได้ New Toyota Yaris มีเหมือนกันนะคะ คันนี้สีดำนะคะล้อแม็กสวยๆนะคะล้อแม็กลายใบพัดแบบนี้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็น New Toyota Yaris 1.2 Smart รถปี 2023 ไมล์ 5,068 กิโลเมตร คันนี้ 479,000 บาทนะคะ คันนี้นะ 1.2 ตัว Smart ระบบเป็น Engine Start มาให้เรียบร้อยแล้ว ให้ดูบอดี้ด้านในนะคะ เบาะหนังแน่นๆเดิมๆนะคะ พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start นะคะ คันนี้ไมล์ 5,000 เท่านั้นนะคะ 5,000 กับอีก 68 กิโลเมตร เครดิตดีจัดได้ฟรีดาวน์คันนี้ถุงลมนิรภัย 7 ใบนะ ประหยัดน้ำมันนะคะ 23.3 กิโลลิตร ใครอยากได้อีโคคาร์นะ บอกเลยว่า โตโยต้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้ตอบโจทย์นะคะ บอดี้ของเขาเบาะสามารถพับปรับได้แบบ 40-60 นะคะสำหรับคันนี้โครงสร้างเดิมๆ คันนี้เป็นสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เบาะปรับพับแยกอิสระได้แบบ 40-60 กันไปเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้ยังว่างอยู่นะคะ ไม่ติดจอง มาต่อกันที่ตัวท็อปอีกหนึ่งคันนะคะ ใครเป็นสาวกมาด้าบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้มากๆนะคะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆนะ เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ ให้ดูกระจังหน้าของเขา กระจังหน้ารอๆแบบนี้สีเทาแลมโบ มีเซ็นเซอร์กันเตือนด้านหน้า 2 จุดนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime LED มาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ Mazda 2 1.3 ตัว SP นะคะ ตัว Hatchback คันนี้รถปี 2023 เองนะคะพี่ๆนะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะคะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะคะไมล์25,000 กิโลเมตรนะคะ ราคา 459,000 บาทนะคะ คันนี้นะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ smart keyless body ด้านในนะคะ เบาะตัวนี้นะ เซ็ตเบาะได้ด้วยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าออปชั่นว้าวมากๆ ด้านในเบาะเป็นหนังกลับนะคะ หนังผสมกำมะหยี่นะคะ สีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดง พวงมาลัย multifunction มีมาให้เรียบร้อย พร้อมระบบ cruise control paddle shift มีมาให้ครบ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์มีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะ Mazda 2 1.3 ตัว SP คันนี้สีเทาแลมโบนะคะ ให้ดูบอดี้ด้านในนะ เบาะไม่มีช้ำนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิม รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมเลยสำหรับ คันนี้นะคะ เซ็นเซอร์กันเตือนทั้งหมด 4 จุดนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย เครื่องยนต์แบบ Skyactiv นะคะ เครื่องยนต์แบบ Skyactiv บอกเลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลย ใครอยากได้เก๋งสไตล์7ที่นั่งนะคะ รถเก๋งสไตล์7ที่นั่งต้องคันนี้เลย คันนี้สวยมากๆนะคะ เพิ่งเข้ามายังไม่ติดจองนะ ใครเป็นสาวกแบรนด์ Honda ต้องไม่พลาดคันนี้นะ คันนี้ Honda Mobilio 1.5 ตัว RS ได้ตัวท็อปสุดนะคะ 1.5 RS ได้ตัวท็อปสุด รถปี 2020 ไมล์ 50,000 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอดี้ด้านในได้เบาะหนังมาแล้ว ระบบกุญแจ smart keyless นะคะ ปุ่ม Engine Start ให้ดูเลยนะคะ สภาพสวยมากๆ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้นะคะ ตัวนี้ ให้ดูเบาะด้านในนะคะ เบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี้รถปี 2020 ไมล์ 50,000 นะคะ ปี 2020 ไมล์ 50,000 เท่านั้นนะคะ ให้ดูด้านหลัง ห้องโดยสารกว้างๆนะคะ ราวแอร์แถวที่ 2 ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าตัวบอดี้ตัวรถจะร้อนนะคะ นั่งสบายๆกันเลย คันนี้ 7 ที่นั่งนะเป็นตัว RS นะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะป่ะคันต่อมานะคะ ขอเปิดสต็อกที่ Civic นะคะ Civic FB ของเราเองโฉมนี้ก็ขายดีนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้นะ ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ราคาว้าวมากๆนะคะ ปรับราคาลงมาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ กับ Honda Civic 1.8 ตัว E โฉม FB คันนี้ให้ดูเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย รถปี 2013 ไมล์ 138,000 กิโลเมตร ราคา 339,000 นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูบอดี้ด้านใน 339 เท่านั้น เบาะปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะคะ ดูสะอาดสะอ้าน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ให้ดู คอนโซลตรงกลางนะคะ สมบูรณ์มากๆนะ รถปี 2013 นะคะ ไมล์เพียง 138,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ บอดี้ด้านในบอกเลยว่าเบาะไม่มีช้ำนะคะ ทางร้านมีการทำสปาให้นะคะ มีการทำสปาให้แล้วก็เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ รับประกันโครงสร้างทุกคันนะคะ มาพร้อมกับตัวรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ คันนี้ Honda Civic นะคะ 1.8 ตัว E โฉม FB ของเราปี 13 นะ สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ มาต่อคันที่คันถัดมาเลยนะคะ ยาริสตัว G นะคะ ใครอยากได้ผ่อนสบายๆ ราคาเบาๆ ตัวนี้เป็นโฉมเก่านะ บอกเลยว่าคันนี้ก็สวยนะคะ ขออนุญาตพาดูด้านหน้าสักนิดหนึ่ง Toyota Yaris 1.2 ตัว G ปี 2018 นะคะ 349,000 เท่านั้น คันนี้ไมล์ 101,000 กิโลเมตรนะคะไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ Daytime LED นะคะ ไฟหรี่ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบ คันนี้ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กใส่มาให้เรียบร้อยแล้วแต่งแม็กลงแม็กแต่งซิ่งกันมาให้เรียบร้อยนะคะ เบ้ามือจับเป็นสีโครเมียม ระบบกุญแจ smart keyless พวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ บอกเลยคันนี้บอดี้สวยๆ เบาะหนังแน่นๆเดิมๆนะคะ นี่เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดง 349 เท่านั้น 349,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะคะ บอกเลยว่ายาริสเน้นประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ราคาดีปี 18 ตัวท็อปสุด 349,000 บาท ไมล์เพียง 101,000 กิโลเมตร บอดี้ด้านหลังอ่ะให้ดูท้ายกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ใส่สปอยเลอร์แต่งซิ่งๆนะคะ จัดทรงลงล้อมาให้ครบแล้ว ใครชอบสายซิ่ง ใครเป็นสายซิ่งบอกเลยว่าคันนี้นะ ตอบโจทย์เลยใส่ชุดแต่งมาให้ครบจัดเต็มแล้วนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ ใครอยากได้ CHR กันไหมนะคะ มี CHR เข้ามานะคะ บอกเลยว่าตัวมิดเนี่ย 1.8 ตัวมิดของเราเนี่ย ตอนนี้สต็อกมีทั้งสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ สต็อกเราแน่นมากนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 ต้นเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota CHR 1.8 ตัวมิดนะคะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์กันเตือนด้านหน้ามีมาให้ครบ รถปี 2018 ไมล์ 98,000 519,000 บาทนะคะ 519,000 บาท ระบบกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะ โครงสร้าง TNGA นะคะ ตัวนี้ได้โครงสร้างตัวใหม่กับตัวเดียวกับ Toyota Corolla Cross นะคะ ตัวเดียวกับ Toyota Corolla Cross นะคะนี่ให้ดูเลยพวงมาลัย multifunction นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลแยกอิสระ 2 ตำแหน่ง เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮออโต้มีมาให้ครบ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบ คันนี้เป็นทรงคูเป้นะคะ ใครชอบ CHR HRV มีให้ครบเลยนะ จะเป็น CHR หรือ HRV มีให้ครบเลยคันนี้ บอดี้ด้านในสวยๆนะคะ เบาะหนังแน่นๆ ตึงๆ แบบนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อโทรหาตักได้เลย 065 916 9359 คันนี้บอกเลยว่าทรงสวย บอดี้ดีมากนะคะโฉมนี้ขายดีมากนะ ตักชอบมากนะ ช่วงล่างดีพวงมาลัยดีนะคะ ยึดเกาะถนนได้ดีนะ ตัวนี้เป็นโครงสร้างตัวใหม่นะคะ โครงสร้างแบบ TNGA นั่นเองนะคะ เป็นโครงสร้างตัวใหม่ ขออนุญาตเปิดท้ายให้ดูกันสักนิดหนึ่งเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากเห็นท้ายเนาะ นี่ค่ะ ท้ายก็กว้างประมาณนี้นะคะ เก็บของได้ประมาณนึงเลยนะคะ เบาะสามารถพับปรับลงไปได้อีกนะคะ ให้ดูช่วงคอนโซลตัวเบาะ สองตัวนี้อ่ะเบาะแยกอิสระได้แบบ 40-60 นะ เบาะปรับลงไปได้อีกนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะอ่ะ CHR มีหลายคันเลยนะคะ พี่ๆ CHR มีหลายคันเลยนะไปต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ ต่อกันที่คันถัดมา ขออนุญาตกลับมายาริสอันนี้น่าจะเป็น 1.2 Sport นะคะ ใครอยากได้โฉม Minor Change ปี 2021-22 คันนี้ Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ ปี 22 ไมล์ 16,000 เท่านั้น คันนี้ไมล์ 16,000 นะคะ ไฟหน้า LED Daytime LED มีมาให้ครบเลยคันนี้นะคะล้อแม็กสวยๆนะคะ แม็กปัดเงานะคะ ลาย two-tone ขนาดขอบ 15 นิ้ว คันนี้ ราคา 439,000 นะคะ 439 กับไมล์ 16,000 เท่านั้นนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินนะคะถ่ายให้ดูเลยเบาะหนังไม่มีช้ำนะคะ เบาะหนังสมบูรณ์แบบนี้ หน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ดิจิตอลออโต้นะคะ ระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้เกียร์ CVT ออโต้มาให้ครบ พวงมาลัย multifunction นะคะ ไฟหน้าออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะ เป็น 1.2 สปอร์ตนะคะ 439,000 เครดิตดีจัดได้ฟรีดาวน์ เครดิตดีจัดได้ฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะ ทุกคันเลยสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ จัดได้ฟรีดาวน์คันนี้บอกเลยว่าบอดี้สวยนะคะ ยาริสเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนใช้อยู่แล้วนะโตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องความทนนะคะ ทน ค่า maintenance ถูกนะคะ อะไหล่หาง่าย ดูแลไม่จุกจิกนะคะ บอกเลยว่าโตโยต้าเนี่ยเหมาะกับพวกเรามากๆนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาใครอยากได้ตัวเบนซินไฟฟ้า Corolla Cross เราก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะ สีฟ้าหรือว่าสีเทาเรนโบว์เขาจะเรียกว่าสีเทานั่นแหละเนาะมาจากเทาๆฟ้าๆนะคะ Toyota Corolla Cross 1.5 ตัว Hybrid Premium คันนี้ได้ตัวท็อปสุดนะคะ ปี 21 ไมล์ 64,000 779 เท่านั้น 779 เท่านั้น ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้ครบ คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน 25 กิโลลิตรนะคะ เบาะหนังแน่น ๆ แบบนี้นะคะ สีแดงสวย ๆ แบบนี้เลย ตัดมาถึงจนคอนโซลเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลนะคะ พวงมาลัย multifunction ระบบ cruise control มีมาให้ครบ เบาะปรับไฟฟ้ามีมาให้แล้ว ถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 ใบเนาะ ระบบกงระบบเกียร์นะคะ ถุงกงถุงเกียร์ตัวนี้เรียบหรูดูดีมากๆนะคะ บอดี้ของเขาทำมาได้สวยนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะ ใครชอบ SUV สไตล์ 5 ที่นั่ง บอกเลยว่าครอสตอบโจทย์มากๆ เครื่องเงียบนะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ย ระบบไฮบริดเนี่ยรับประกัน 10 ปีนะ ยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะคะ แถวที่ 2 มีแอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ หลังคาสะอาดสะอาดนะคันนี้สีเทาคันนี้สวยนะ นานๆเข้ามาทีนะคะ ปกติแล้วมาปุ๊บไปปั๊บนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ป้ายทะเบียนยังไม่เปลี่ยนเลย เดี๋ยวทางร้านต้องย้ายเข้ากรุงเทพให้นะคะ สนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ชอบยังว่างอยู่นะคะ ติดต่อกันมาได้เลยนะมาต่อกันที่คันถัดมานะคะ ราคาเบาๆคันนี้นะคะ Toyota Avanza นั่นเองอ่ะให้ดูเลย ตักชอบคันนี้นะคะ ไฟหน้าสวย ไฟหน้าได้ LED มาแล้ว ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วให้ครบเลยนะคะล้อแม็กปัดเงา2สี สำหรับคันนี้นะ Toyota Avanza 1.5 ตัว G รถปี 2019 สำหรับ Avanza คันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เบอร์ตักนะคะ 065 916 9359 นะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ Honda BRV นะคะ 1.5 ตัว V รถปี 16 นะคะ 379,000 คันนี้ไมล์148,000 กิโลเมตรเท่านั้น บอดี้ของเขานะคะภายในเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว สีเทาดำสวยๆ แบบนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะใครเป็นสาวกแบรนด์มิตซูนะคะ Xpander เราก็มีเหมือนกันนะคะ คันนี้ Mitsubishi Xpander นะคะ 1.5 ตัว GT นะคะ 1.5 ตัว GT รถปี 2019 นะคะ คันนี้ 459,000 นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น คันนี้นะคะ ไมล์94,000นะคะ ไมล์94,000 ให้ดูบอดี้ด้านในสักนิดหนึ่งนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless ภายในเป็นเบาะหนังแน่นๆแบบนี้นะคะ คันนี้รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ใครกำลังมองหา Xpander บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ 459,000 มาต่อกันที่คันถัดมานะคะสำหรับคันนี้นะ ใครอยากได้เป็นตัว New นะคะ Toyota Yaris Ativ ก็มีเหมือนกันนะคะบอดี้สวยๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ตัวโฉมหน้าใหม่ชนป้ายแดงนะคะ คันนี้โฉมหน้าใหม่ชนป้ายแดงกันเลยนะคะ กับเป็นปี 2023 ไมล์25,000นะคะ ราคา 459,000 บาทนะคะ Yaris Ativ นะคะสำหรับคันนี้นะ Yaris Ativ นะคะ สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ รถ7ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคะนี่คันนี้เลย ใครเป็นสาวก Honda ต้องไม่พลาดนะคะ Honda CRV 2.4 ตัว ES คันนี้นะคะ รถปี 2020 นะคะ 859 เท่านั้นนะคะ 859 เท่านั้น ตัวนี้เป็นบอดี้ 5 ที่นั่งนะคะ ES แบบ 5 ที่นั่งนะ รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ สนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่รถกระบะกันบ้างนะคะ ใครอยากได้กระบะไปใช้งานบอกเลยคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4 ตัว NTZ Edition ปี 2021 ไมล์31,000 379,000 บาท คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ สีบรอนซ์เงิน โครงสร้างสวยๆเลยนะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์ตัวนี้นะคะ ใส่แครี่บอยใส่แม็กไลเนอร์มาให้ วันนี้นะคะเราก็พามาอัปเดตสต็อกคร่าวๆนะคะสำหรับรถนะคะที่เข้าใหม่นะเข้าใหม่ไม่น้อยราคาดีราคาโดนนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามตักมาได้เลยนะคะ 0659169359 บอกเลยขอย้ำคันนี้นะคะ 399,000 บาทเท่านั้น ราคาดีราคาโดนมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่อยากมาดูรถนะคะร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะ บอกเลยนะคะว่าคุณพี่จะได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคามาพร้อมกับเรทอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะ สนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ